ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ชุดสามตัวโต๊ดนะครับ ในงวดวันที่สองนะครับ พฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ ครับผมตัวเลขที่ผมได้มานะครับ ก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดสามตัวโต๊ดนะครับ ก็ได้มาห้าคู่นะครับ อ่ะ ก็มาชมเลยนะครับ เลขสามตัวนะครับ ก็จะมีศูนย์เก้าแปดนะครับ หนึ่งสองสี่นะครับ สี่สองสองนะครับ แล้วก็มีหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ หกศูนย์สามนะครับ สำหรับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ ในงวดวันที่สองนะครับ พฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่นะครับ ก็เขียนผิดนะครับ เป็นหกสิบห้านะครับ แต่ผมก็จะแก้ให้ใหม่นะครับ หกสิบสี่นะครับ ปีนี้นะครับ ก็กราบขอโทษนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ชุดสามตัวโต๊ดนะครับ ศูนย์เก้าแปด นะครับ หนึ่งสองสี่ นะครับ สี่สองสอง นะครับ หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ศูนย์หกสาม นะครับ ห้าคู่นะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับ แอดมินจะลงให้ทีหลังนะครับ ก็กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับ จากทางแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกไลค์นะครับ ทุกเลิฟนะครับ ทุกการติดตามนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ เฮงปังๆนะครับ ต้อนรับเดือนใหม่นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ